สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ โดยคุณครู MANEEWON KAEWMANEE คุณครูพีจีนะคะ หนังสือนะคะก็เล่มเดิมนะคะ คณิตศาสตร์เล่มหนึ่งของสสวทนะคะ เด็กๆถือกันไว้ไหมคะตอนนี้ ถ้าถือไว้แล้วก็ เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมกันค่ะ กิจกรรมของเราหรือว่าการบ้านของเราวันนี้นะคะ ก็คือหน้า สิบแปด และ สิบเก้า นะคะ วันนี้นะคะเราจะทบทวนการหาค่าประมาณจำนวนเต็มสิบเต็มร้อยเต็มพันเต็มหมื่นเต็มแสนและเต็มล้าน ฟังดูเหมือนเยอะเลยนะคะ ไม่ต้องตกใจค่ะ เรามีเทคนิคใช่ไหมลูกๆ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวจะมีเต็มสิบ เต็มร้อยเต็มพันเต็มหมื่นเต็มแสนและเต็มล้านค่ะ ส่วนโจทย์นั้นก็คือ จำได้ไหมคะ เราอ่านยังไง อ่านยังไงคะลูก เจ็ดสิบล้านหกแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้านะคะ เรามาดูเต็มสิบกันเลยดีกว่านะคะ เด็กๆจำได้ไหมเต็มสิบเราต้องไปขีดเส้นไว้ที่หลักไหนคะ ถ้าเต็มสิบก็ต้องไปขวามือหลักสิบนั่นก็คือ หลักหน่วยใช่ไหมคะเอาละค่ะ หลักหน่วยของเราเป็นเลขห้าเพราะฉะนั้นหลักสิบของเราได้ทดมาหนึ่งค่ะ เพราะฉะนั้น ยี่สิบบวกกับอีกหนึ่งสิบก็จะกลายเป็นเท่าไหร่คะลูกตรงนี้ สามสิบใช่ไหมคะ ส่วนตัวข้างหน้าคือเหมือนเดิมเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบของเราคือ นี่ไงคะ เจ็ดสิบล้านหกแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเห็นไหมคะ ตัวที่เปลี่ยนไปคือสามสิบตรงนี้นะคะ ที่หลักสิบตรงนี้นะคะ ลูกๆ ต่อไปค่ะ เราจะมาดูเต็มร้อยนะคะ เต็มร้อยเราต้องขีดหลักไหนลูก ก็มาขีดที่หลักสิบเพื่อดูว่ามัน จะทำให้หลักร้อยของเราเปลี่ยนไหมใช่ไหมลูก แต่หลักสิบของเราเป็นอะไรคะลูก หลักสิบของเราเป็นเลขสองค่ะ เพราะฉะนั้นหลักร้อยของเราจึงไม่ได้ทดมานะคะ ก็จะกลายเป็นสี่ร้อยบวกศูนย์ร้อยก็กลายเป็น สี่ร้อยเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้กลายเป็นสี่ร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นตัวข้างหน้าเหมือนเดิมเห็นไหมคะลูก ต่อไปค่ะ เต็มพัน เต็มพันเราก็ต้องไปขีดหลักร้อยใช่ไหมคะ หลักร้อยของเราไม่ถึงห้าอีกแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นหลักพันของเราจึงเป็นไงลูก ไม่ได้ทดมาอีกแล้วค่ะ มันจึงกลายเป็นหนึ่งพันใช่ไหมคะ แต่หลักหมื่นหลักแสนหลักล้านและหลักสิบล้านยังเหมือนเดิมใช่ไหมคะ โอเค นี่ไงคะหนึ่งพันเรียบร้อยนะคะ ต่อไปค่ะ เต็มหมื่นค่ะลูก เต็มหมื่นก็ขีดหลักพันค่ะ อีกแล้วเช่นเดิมค่ะ หลักพันของเราไม่ถึงห้าค่ะ เพราะฉะนั้นหลักหมื่นจึงไม่ได้ทดมา จึงกลายเป็นแปดหมื่นแค่นั้นเองนะคะ เลขเดิมเลย แต่ตัวหลักแสนหลักล้านและหลักสิบล้านเนี่ยเหมือนเดิมนะคะ โอเค เข้าใจไหมเอ่ย เอาละค่ะ คราวนี้ประมาณเต็มแสนบ้างนะคะ เต็มแสนก็ต้องไปดูหลักหมื่นค่ะ อ่า หลักหมื่นของเราเป็นเลขแปดค่ะลูก เพราะฉะนั้นหลักแสนของเราจึงได้เพิ่มมาอีกหนึ่งแสน จากหกแสนจึงบวกหนึ่งแสนกลายเป็นเจ็ดแสน ส่วนหลักล้านและหลักสิบล้านก็เป็นเหมือนเดิมนะคะ เป็นไงคะ เข้าใจกันบ้างหรือยัง เริ่มจะเข้าใจแล้วใช่ไหมลูก บอกแล้วว่าทำการบ้านบ่อยๆ เดี๋ยวเราก็เก่งเองนะคะ ต่อไปเต็มล้านค่ะ ก็ไปดูหลักแสนนะคะ ขีดไว้เลย หลักแสนเป็นเลขหกค่ะลูก เพราะฉะนั้นหลักล้านจึงได้เพิ่มมาหนึ่งล้านนะคะ หนึ่งล้านบวกศูนย์ล้านก็กลายเป็นเท่าไหร่ลูก หนึ่งล้านนั่นเอง และตัวข้างหน้าสิบล้านเนี่ยก็เป็นเจ็ดสิบล้านตัวเดิมนะคะ เห็นไหมคุณครูทำสีไว้ให้ลูกๆได้เข้าใจง่ายขึ้นนะคะ ถ้าลูกๆยังไม่เข้าใจมากก็กลับมาดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ ลูกๆนะ คราวนี้ไปต่อค่ะตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ อันนั้นเมื่อกี้ทบทวนนะลูกนะ อันนี้เป็นการทำกิจกรรมแล้วนะคะ ตัวอย่างหนึ่งนะคะ ขีดเส้นใต้จำนวนที่สามารถใช้ค่าประมาณได้ พร้อมทั้งหาค่าประมาณที่เหมาะสมของจำนวนนั้นนะคะ โจทย์ของเราง่ายๆเลยค่ะ วันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มียอดผู้ป่วยโควิด สิบเก้า สะสม หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่ร้อยเอ็ด รายค่ะ จากการมองเนี่ยลูกๆคิดว่าจำนวนใดที่เราเอามาใช้ในการประมาณค่าได้คะ อ่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่ร้อยเอ็ด นี่เองใช่ไหมลูก เพราะตัวอื่นอ่ะมันเป็นวันที่แล้วก็มันเป็นอ่าพศนะคะ เราก็แล้วก็สิบเก้านี่มันเป็นชื่อของโรคนะคะ เราเอาจำนวนที่เป็นอ่าจำนวนที่ชัดเจนเลยนะคะลูก คราวนี้เราสามารถประมาณได้หลากหลายค่ะลูก แต่คุณครูขอประมาณตามนี้นะคะว่าเต็มหมื่นนะคะ ถ้าเต็มหมื่นคุณครูจะต้องไปดูหลักพันถูกไหมคะ หลักพันของคุณครูเป็นเลขศูนย์ค่ะ เพราะฉะนั้นหลักหมื่นของคุณครูจึงไม่ได้เพิ่มมาถูกไหมคะ ครูจึงได้ออกมาเป็น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นนั่นเอง หมายความว่าเจ็ดหมื่นตรงนี้ยังคงเป็นเจ็ดหมื่นตัวเดิมเห็นไหมลูก อ่านะคะ ต่อไปถ้าคุณครูประมาณเต็มแสนล่ะคะ เต็มแสนก็คือคุณครูต้องดูหลักหมื่นค่ะ ปรากฏว่าหลักหมื่นของครูเนี่ยเกินห้าจ้ะลูก เกินห้าแปลว่าหลักแสนของคุณครูเป็นไงลูก ได้เพิ่มมาหนึ่งแสนใช่ไหม หนึ่งแสนบวกอีกหนึ่งแสนที่ทดมาจึงกลายเป็นสองแสนนั่นเอง เป็นไงคะ เราคิดโดยที่เราไม่ต้องมีตัวเลขเขียนไว้เนี่ย เราจะทำได้ไหม อันนี้โตขึ้นแล้วเราก็ต้องฝึกหลากหลายแบบนะคะ ยิ่งเราคิดเร็วเท่าไหร่เราก็จะยิ่งทำแบบฝึกหัดได้เยอะนะคะ แล้วก็ถ้าเราทำการบ้านบ่อยๆ เราก็จะยิ่งเก่งและชำนาญมากขึ้นนะคะ ไปตัวอย่างที่สองค่ะเรียงลำดับจำนวนจากค่ามากไปอ่าเรียงลำดับจำนวนจากค่าประมาณมากไปน้อยนะคะ เรามีจำนวนให้ค่ะลูก จำนวนของเรามีอยู่สามจำนวนนะคะแต่เขาไม่ได้ให้เราเรียงจำนวนค่ะลูกเขาให้เราเรียง ค่าประมาณค่ะ เพราะฉะนั้นแต่ละตัวเนี่ยเราต้องหาค่าประมาณก่อนนะคะเช่น ประมาณจากมากไปน้อยเพราะเราต้องหาค่าประมาณตัวแรกก่อน สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบ นะคะเราจะประมาณโดย มาดูที่หลักร้อยนะคะแล้วก็ประมาณเต็มพันนะคะ ก็จะได้ เจ็ดบวกหนึ่งเป็นเท่าไหร่แปดพันใช่ไหมลูกก็สี่หมื่นแปดพันนะคะเราได้ไปแล้วตัวที่หนึ่ง ต่อไปตัวที่สองนะคะเราก็จะมาดูหลักร้อยเหมือนกันแล้วก็ไม่มีทดนะคะเพราะฉะนั้นยังคงได้เก้านะคะก็จะได้สี่หมื่นเก้าพันใช่ไหมลูก ตัวต่อไปดูหลักร้อยเหมือนกันนะคะหลักร้อยของเราเกินห้าค่ะเพราะฉะนั้นหลักพันของเราได้ทดมาหนึ่งนะคะเป็น หกพัน เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือ สี่หมื่นหกพัน นะคะจากการดูเนี่ยเราก็เอาคำตอบในที่คุณครูทำเครื่องหมายไว้ตรงนี้นะคะมาตอบนะคะว่าตัวไหนเดี๋ยวเราจะเอาตัวแรกมาก่อนเลยนะคะเป็นตัววางไว้ก่อน สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบ ประมาณได้คือ สี่หมื่นแปดพัน ใช่ไหมลูก เราวางไว้ก่อน ตัวถัดไปเนี่ยมันได้ สี่หมื่นเก้าพัน ค่ะเราก็ต้องวางไว้ข้างบนหรือข้างล่างคะอ่าเรียงจากมากไปน้อยเพราะตัวนี้มากมากกว่าตัว สี่หมื่นแปดพัน ใช่ไหมคะดังนั้นเราก็ต้องวางไว้ข้างบนนะคะประมาณออกเป็น สี่หมื่นเก้าพัน นะคะเพราะมันจะเป็นตัวที่หนึ่งเลยต่อไป สี่หมื่นหกพัน ค่ะตัวนี้ดูจากจำนวนทั้งหมดแล้วก็จะน้อยที่สุดเพราะฉะนั้นก็จะไว้ล่างสุดเลยนะคะเป็นตัวสุดท้ายเลยก็คือ สี่หมื่นหกพัน นะคะเด็กๆก็จะได้คำตอบออกมาเป็น สี่หมื่นเก้าพัน สี่หมื่นแปดพัน และ สี่หมื่นหกพัน ตามลำดับจากมากไปน้อยเลยค่ะ คราวนี้เรามาดูเรื่องของ การเขาเรียกว่าหาเป็นเท่าๆนะคะตัวอย่างที่สามเนี่ย เรามาดูกันนะคะเรามีรถยนต์อยู่หนึ่งคันนะคะราคา ห้าแสนหกหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะคะ กับรถจักรยานค่ะหนึ่งคันนะคะราคา ห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะเอ๊ะโจทย์ถามอะไรเรานะ อ๋อรถยนต์มีราคาประมาณกี่เท่าของรถจักรยานกี่เท่าอีกแล้วค่ะลูกคำว่าเท่าคุณครูเคยสอนไปแล้วแต่ว่าจะสอนซ้ำให้ได้นะคะ วิธีคิดนะคะเราก็มาดูก่อนว่ารถยนต์เนี่ยมีราคาประมาณเท่าไหร่ก่อนการประมาณตรงนี้นะคะก็ให้ประมาณเต็มแสนไปเลยนะคะ ส่วนจักรยานก็ให้ประมาณเต็มพันไปเลยนะคะ เต็มแสนเนี่ยนะคะก็ จะได้หกแสนถามว่าทำไมได้หกแสนก็ไปดูหลักหมื่นค่ะหลักหมื่นเกินห้าค่ะลูกก็ทดไปหลักแสนอีกหนึ่งก็กลายเป็นหกแสนนะคะส่วนจักรยานก็ไปดูหลักร้อยนะคะหลักร้อยก็เกินห้าเหมือนกันเพราะฉะนั้นหลักพันได้มาเพิ่มอีกหนึ่งพันก็จากห้าพันก็บวกอีกหนึ่งพันเป็น หกพัน นะคะ เห็นไหมคะ เลขเลขเลขประมาณเนี่ยจะสวยนะคะ มันจะมีเลขศูนย์เยอะๆเลย คราวนี้ค่ะ รถยนต์มีราคาเป็นกี่เท่าก็ต้องมีการหารค่ะลูก แต่การหารนะคะจำหลักการหารให้ดีนะลูกนะ ตัวไหนที่มีค่ามากจะต้องไว้ข้างหน้า นั่นก็คือรถยนต์ซึ่งมีราคาประมาณ หกแสน นะคะ และตัวที่อยู่หลังเครื่องหมายหารนะคะ เราเรียกว่าตัวหารนะคะ ก็จะเป็นตัวที่มีค่าน้อยกว่านะคะ นั่นก็คือรถจักรยานนะคะ คราวนี้การหารของครูก็เคยสอนไปในตอนต้นๆการเรียนแล้วนะคะ ว่าเวลาเราหารด้วยตัวที่มีเลขศูนย์อย่างเงี้ยสบายมากค่ะ นั่นก็คือการเอาสิบมาหารไปทีละ คู่ทั้งตัวหารและตัวตั้งนะคะ เช่น ถ้าเราหารสิบ อ่าถ้าเราเอา หกพัน เนี่ยหารด้วยสิบ เราก็ต้องเอาหกแสนเนี่ยหารด้วยสิบด้วยนะคะ เลขศูนย์ก็จะหายไปสองตัว ข้างละตัวนะคะ ต่อไปถ้าเราหารอีกสิบใช่ไหมคะ หารด้วยสิบอีกทีหนึ่งตัวตั้งเราก็หารอีกสิบนะคะ ตัวหารเราก็เอาสิบมาหารอีกทีหนึ่งและตัวตั้งเราก็หารด้วยสิบอีกทีหนึ่งถามว่าตัวตั้งมีศูนย์อีกเยอะแยะเลย แต่ทำไมเราไม่หาร เพราะการหารต้องหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนเท่าๆกันค่ะลูก ไม่ใช่ว่าตัวตั้งมีศูนย์อยู่สิบตัว เราจะตัดให้หมดสิบตัวไม่ใช่ค่ะ การหารคือการ ตัดทอนทีละเท่าๆกันนะคะ ทั้งตัวตั้งและตัวหารนะคะ ทีนี้ เราก็จะเหลือเลขหกกับเลขหกร้อยใช่ไหมคะ เราก็คิดเลยค่ะหกคูณอะไรได้หกร้อยหรือหกคูณอะไรได้หกก็คือหกคูณหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วก็เอาเลขศูนย์มาต่อท้ายเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะได้คำตอบคือหนึ่งร้อยนะคะ หรือเราจะตั้งหารแบบหารยาวก็ได้นะคะ แต่ครูไม่ขอแสดงให้ดูตรงนั้น ให้ลูกๆได้คิดเองนะคะ เพราะฉะนั้นคำถามของเราเมื่อกี้เราก็จะกลับมาที่คำถามนะคะ รถยนต์มีราคาประมาณเท่าไหร่ เราก็ต้องไม่ใช่รถยนต์มีประมาณเท่าไหร่ รถยนต์มีราคาประมาณกี่เท่าของรถจักรยานใช่ไหมคะ ก็จะได้เป็นร้อยเท่าเลยค่ะลูก โอเคนะคะ เป็นยังไงบ้างเหนื่อยไหมคะ ไม่เหนื่อยหรอกเนาะ เพราะว่าเราเรียนกันมาหมดแล้ว แล้วก็อันนี้เป็นแค่การทบทวนเท่านั้นเองนะคะ แบบฝึกหัดที่หลากหลายจะทำให้เรามีความคิดที่ แก้ปัญหาซับซ้อนได้เยอะขึ้นนะคะ ลูกก็พยายามนะคะ ที่จะทำแบบฝึกหัดบ่อยๆนะคะ มาดูแบบฝึกหัดที่เราจะทำเป็นการบ้านกันวันนี้นะคะ ก็คือแบบฝึกหัด หนึ่งจุดสิบ ที่หน้า สิบแปด นะคะ ก็จะมี ข้อหนึ่งนะคะ ขีดเส้นใต้จำนวนที่สามารถใช้ค่าประมาณได้ พร้อมหาค่าประมาณที่เหมาะสมนะคะ ก็มีห้าข้อนะคะ หน้านี้นะ เด็กๆก็ไปดูคลิปได้ซ้ำนะคะ ถ้าเกิดว่าทำไม่ได้นะคะ และอีกหน้าหนึ่งค่ะ ก็เติมคำตอบนะคะ ก็จะมีโทรศัพท์ มีโทรทัศน์ มีบ้าน มีตู้เย็น มีจักรยาน มีรถจักรยานยนต์นะคะ เหล่านี้นะคะจะมีราคาของมันอยู่ เขาจะถามเรานะคะ เราก็ไม่ต้องตกใจค่ะลูกถามอะไรเราก็ตอบอันนั้นแหละนะคะ ก็คือ ไปดูย้อนในคลิปได้เลย เพราะคุณครูได้อธิบายไปแล้วนะคะ โอเคนะคะ เป็นยังไงบ้าง ก็แบบฝึกหัดก็จะมีทุกวันนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันก่อนนะลูกๆนะ คุณครูก็ต้องสอนไปตาม เนื้อหาและก็ที่สำคัญก็คือลูกๆก็ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆ การเรียนบอกแล้วว่าไม่มีวันหยุดนะคะ ไม่มีที่สิ้นสุด วันนี้เรียนน้อย พรุ่งนี้เรียนมาก แต่เราก็ต้องเรียนนะคะ เพื่อให้เรามีความรู้สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ ก็อยากให้ลูกๆทุกคนนะคะ อดทนต่อสู้กับสถานการณ์โควิดนี้ไป อย่าท้อแท้นะคะ และที่สำคัญต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้ปลอดภัยอยู่เสมอนะคะ โอเคนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ เดี๋ยวคุณครูมีคลิปใหม่ๆก็จะได้เจอกันเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ โอเค บายบายไปก่อนนะคะ